สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อุ๊ย ตุย Society <laughs> ทักทายจากนาไทยนาต่ายนะคะทุกคน วันนี้นะคะก็ ต้อนรับลูกค้า เสร็จแล้วนะคะ ก็ทานข้าว ไม่ได้ทานข้าวสิทานหมูกระทะ <laughs> ลูกค้าสั่งหมูกระทะนาไทยนะคะ ทีมงานของเราก็แทบจะหมูกระทะเกือบจะทุกวันเหมือนกันค่ะ แต่ไม่ไหวไม่ไหวต้องเบรกแล้ว ทานข้าวเย็นกับอะไรบ้างคะทักทายทุกคนนิดนึงเด้อ นึกว่าพี่ต่ายจะนอน เนี่ย เตรียมจะนอนแล้ว <laughs> เตรียมจะนอนแล้ว ที่นาไทยอากาศดีมากเลยนะคะ <coughs> ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดบอ ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดบอ <laughs> อุ้ย ทำไมแก๊สเปิดแรงขนาดนั้น <coughs> กินหมูกระทะค่ะ คิดถึงหมูกระทะนาไทยจังเลย ฮัลโหล <laughs> หมูกระทะคือกันค่ะ นี่บางคนบอกว่าได้ยินได้ยินได้ยินเสียงกบเสียงเขียด ฝนตกไหมคะที่นาไทย ไม่ตกเลยค่ะ ช่วงสงกรานต์นี้นะคะต่ายมาอยู่ที่นาไทยเนี่ย5 วันแล้ว ดูสิ ไม่ตกเลย อบอ้าวมาก แล้วเราก็รอว่าโอ้โหอบอ้าววันนี้ต้องตกแน่เลย วันนี้ต้องตกแน่เลยอะ สรุปไม่ตกสักวัน ก็นอนร้อนๆกันนี่แหละ <laughs> ทำให้คิดถึงบ้านเลยค่ะ เสียงแก๊สแห้งค่ะ <laughs> ตกใจเหรอเมื่อกี้ นี่แหละ บางคนก็กินหมูกระทะนะคะ แต่ น้องชายน่าจะไม่จบหมูกระทะไม่น่าจะจบนะคะ นั่งกินไปแล้วก็บ่นไปว่า เอ๊ะมันขาดอะไรสักอย่าง อิ่ม อิ่มจะเหมือนไม่อิ่ม อิ่มจะเหมือนไม่อิ่มอะ สรุปสุดท้ายน่าจะต้องได้ทำ <laughs> เจียวไข่ตำถั่ว <laughs> กินคู่กับหมูกระทะแน่ค่ะ บททรงไปแล้ว อาทิตย์หน้า5ตอนสุดท้ายแล้วเป็นไงบ้างคะดูเจ้ยดูหมวดเคนดูทายาทพันข้าวเหนียววันนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง เป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวนะวันนี้วันอะไร วันนี้วันอะไร วันศุกร์อ๋อ เราก็ว่าอยู่ อันเนี้ยวันนี้ <coughs> ช่วงหัวค่ำนะคะ 6 โมงทุ่มหนึ่ง ไม่ได้ดูเพราะว่าไปรดน้ำต้นไม้นะคะแล้วก็ไปทักทายลูกค้าด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูย้อนหลังค่ะโอ้ย เจ้ยน่ารักมากๆค่ะฟินมากค่ะหวานเจี๊ยบ เจ้ยเก่งมากติดละครมากครับไม่อยากให้จบเลยอยากให้เล่นละครด้วยกันอีก <laughs>
ต้องมีเลขต่างได้ด้วยเหรอ
แต่ว่าพอเราปิดกล้องแล้วเนาะละครก็จบอย่างไวเหมือนกัน เราถ่ายทำกันนานเหมือนกันนะคะอยู่กองนี่แบบเหมือนอยู่บ้านเลย จำได้ว่าโอ้โหตี 4 ตี 5นี่ต้องตื่นทุกวัน เจ้ยสวยมากว่างไหมคะ วันนี้พระจันทร์ที่นาไทยอ่ะสวยมากเอาจริงๆ พระจันทร์สวยมากก็เดินออก ไปดูพื้นที่ก็เอ๊ะทำไม ลานมันเป็นสว่างสว่างอ๋อหันไปดูบนท้องฟ้าอ๋อพรุ่งนี้วันพระนะคะพรุ่งนี้วันพระวันนี้ พระจันทร์เกือบจะเต็มดวงก็เลยว่าโอ้โห เจ้ยขี้ดื้อมาก ละครใกล้จบแล้วจะปิดกล้องแล้วจริงไหมคะเป็นโพสต์ที่ซ้อมปิดกล้อง ปิดแล้วค่ะทุกคนปิดกล้องแล้วปิดกล้องแล้ว ขอเลขเด็ดๆก่อนหวยออกหน่อยค่ะ อุ้ยเลขอีหยังมาแห้งรอบเนี่ย เลขอะไรมาแรงรอบนี้ ฮะ เราก็ไม่มีอ่ะนอกจาก <laughs> เออ ไม่มีนี่ก็ไม่มีเลขเหมือนกัน มีแต่อยู่หน้าไทยนี่แล้วตอนนี้ คิดออก อุ้ยนี่บางคนบอกว่า85เด้อ
83
83
อ๋อบ่แม่น35เอา
ไม่นี่บางคนบอกมา85ก็มี 2442 215 อุ้ยตุ้ยบอกว่าหมูแผ่นอร่อยมากทั้ง3รสเลยเอ้ยขอบคุณนะคะ เดี๋ยว ตุ้ยบอกว่าหมูแผ่นอร่อยมากจะบอก นี่เอามาโชว์ให้เลย เนี่ย หมูแผ่นกรอบอเองหมูแผ่นกรอบอเองนะคะสั่งได้ที่แฟนเพจบ้านอเองนะคะ ห่อละ40 บาทเนี่ย3ห่อนี่โปรโมชั่นเลย135 บาทส่งฟรีนะคะ แล้วก็คือมีทั้งปลีกและส่งนั่นแหละเนาะเนี่ยก่อนนอน เรามาเล่าสู่ฟัง <laughs> จะบอกว่าต้องขอบคุณตุ้ยด้วยนะคะเข้ามาชมไลฟ์แล้วก็มาชมว่า มาเล่าให้ฟังนะคะว่าหมูแผ่นน่ะไอหมูกรอบอเองเนี่ยอร่อยมาก แล้วก็จะส่งข่าวเลยว่าวันที่17ที่จะถึงนี้นะคะเราจะไลฟ์กันที่แฟนเพจบ้านอเองกันอีกทีเด้อมาส่งข่าวทุกคนจะไลฟ์กันอีกที ซึ่ง ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์นะคะแล้วก็ไม่ได้ถ่ายละครแล้วก็ ไม่ได้กลับบ้านนะคะก็มาฝังตัวอยู่ที่นี่เพราะว่าก็รอต้อนรับลูกค้าด้วย แล้วรวมถึงก็มีงานอีกบางอย่างที่ต้องเก็บรายละเอียดนะคะก็เลยถือโอกาสอะหลายๆอย่างมาฝังตัวที่นี่